สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับ YouTube ช่องหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นๆทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ หุ้น ORI หรือบริษัท Origin Property จำกัดมหาชน เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ภายใต้แบรนด์ Origin ที่กำลังได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้ ซึ่งตัวบริษัทเองได้มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำธุรกิจ โดยการทำกลยุทธ์ในการเติบโตใน 5 ช่วงชีวิตของคน อุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์เป็นอุตสาหกรรมที่คนไม่ค่อยให้มูลค่า เนื่องจากคนมองว่าเป็นการขายสินค้าที่มูลค่าสูง ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของประเทศเป็นหลัก และการที่มีลูกค้าซื้อซ้ำน้อย จึงหันมาปรับกลยุทธ์โดยมีการรวมกับธุรกิจต่างๆ ตอนนี้บริษัทอาจจะไม่ได้ทำแค่อสังหาริมทรัพย์อีกต่อไป อาจจะมีธุรกิจอย่างอื่นที่เข้ามาช่วยเสริมรายได้มากขึ้น ต้องดูกันต่อไปว่าหุ้น ORI จะทำอย่างไรให้บริษัทอยู่รอดในสถานการณ์โควิด-19 นี้ สัดส่วนรายได้ แนวราบบ้าน 35% แนวสูง คอนโดมิเนียม 65% โครงการที่กำลังจะเปิดตัวในปี 2021 มูลค่า 20,000 ล้าน จำนวน 20 โปรเจกต์แบ่งเป็น บ้านมูลค่า 10,400 ล้านบาท คิดเป็น 52% คอนโดมิเนียมมูลค่า 9,600 ล้านบาท คิดเป็น 48% กลยุทธ์ใหม่ของธุรกิจ 1. มีแผนการเติบโตใน 5 ช่วงอายุคน โดยวางแผนไว้ให้ลูกค้าในอนาคตสามารถเปลี่ยนลูกค้าจากวันไทม์ให้เป็นลูกค้าทั้ง 5 ช่วงชีวิตได้ ตั้งแต่เกิดเป็นวัยรุ่นจนเรียนมหาลัยเข้าสู่วัยทำงาน และช่วงบั้นปลายของชีวิตคือวัยชรา 2. มีการปรับเปลี่ยนไปร่วมธุรกิจอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบริการ ธุรกิจสุขภาพผู้สูงอายุ ธุรกิจโลจิสติกส์ และธุรกิจทางด้านการเงิน งบการเงิน ปี 2560 รายได้ 9,346.66 ล้านบาท GPM 35.40% กำไร 2,020.88 ล้านบาท NPM 21.62% ปี 2561 รายได้ 123.01 ล้านบาท GPM 40.71% กำไร 3,337.95 ล้านบาท NPM 20.68% ปี 2562 รายได้ 13,663.56 ล้านบาท GPM 47.46% กำไร 3,027.13 ล้านบาท NPM 22.99% ปี 2563 รายได้ 1933.37 ล้านบาท GPM 39.84% กำไร 2,661.89 ล้านบาท NPM 25.28% โดยในภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์มีการหดตัวร้อยละ 25 แต่กำไรสุทธิของหุ้น ORI หดตัวร้อยละ 12 ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร ปี 2560 เท่ากับ 1,452.48 ล้านบาท ปี 2561 เท่ากับ 2,871.64 ล้านบาท ปี 2562 เท่ากับ 2,687.27 ล้านบาท ปี 2563 เท่ากับ 1,822.22 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารลดลงอย่างมาก เนื่องจากที่ผ่านมาบริษัทพยายามคุมค่าใช้จ่ายในการขาย และบริหารโดยเพิ่ม skill ให้กับพนักงานของบริษัท ซึ่งให้พนักงานออฟฟิศลงมาช่วยขายสินค้า ทำให้ค่าใช้จ่ายลดไปกว่าครึ่ง ส่งผลให้อัตรากำไรสุทธิดีขึ้นด้วย ประเด็นที่น่าติดตาม 1. หุ้น ORI มีเป้าหมายการเติบโต 25% โดยมี backlog อยู่ 30,000 ถึง 40,000 ล้านบาท ในช่วงไตรมาส 1 มียอดขายไปแล้ว 7,500 ล้านบาท 2. การจับมือกับ JWD เป็นด้านโลจิสติกส์ โดยการทำคลังสินค้าให้เช่าให้กับแม่ค้าออนไลน์ จากการเติบโตของอีคอมเมิร์ซ โดยทาง JWD มีลูกค้าอยู่แล้ว มีการแบ่งสัดส่วนกันคนละ 50% ในกลางปี 2565 จะมีการรับรู้รายได้ 3. ธุรกิจ Healthcare Center อยู่ที่บางนากับรามอินทราโดยจะเป็นที่พักอาศัยพร้อมกับบริการดูแลผู้สูงอายุ โดยจะมีห้องบริการดูแลผู้ป่วยติดเตียงอยู่ 400-500 เตียง คล้ายกับบริการเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ 4. Primo Service Solution เป็นธุรกิจด้านการบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาด ช่าง บริการล้างรถและการจัดสวน มีลูกค้าใช้บริการแล้วกว่า 100,000 ราย เป็นการดูแลลูกค้าในโครงการของ Origin กว่า 50 โครงการ โดยทางบริษัท ORI กินส่วนต่างจากพาร์ทเนอร์ ซึ่งกำลังจะ IPO ในปีหน้าบริษัท Primo มีเป้าหมายการเติบโต 25-30% ต่อปี 5. การจับมือกับ AWC โดยมาทำธุรกิจซื้อหนี้มาบริหาร ซึ่งจะซื้อเฉพาะบ้าน ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังขอไลเซนส์จากแบงก์ชาติอยู่ คาดว่าน่าจะได้ในไตรมาส 3 น่าจะใช้งบลงทุนประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ล้านบาท ในการซื้อหนี้จำนวน 10,000 ล้านบาท ความเสี่ยง เนื่องจากบริษัทยังคงพึ่งพารายได้จากอสังหาริมทรัพย์มาอยู่ ต้องคอยดูสภาพทางเศรษฐกิจว่ายังสามารถเติบโตได้ไหม ยังคงมีการแข่งขันกันลดราคาอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มยอดขาย และยังคงต้องดูมาจิ้นของธุรกิจว่ายังคงรักษาอัตรากำไรสุทธิได้อยู่ไหม โดยปัจจุบันบริษัทมี D/E อยู่ที่ 1.91 ความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ 13.62 แสดงว่าบริษัทยังคงมีความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยได้ และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนสูง ต้องควรระวังความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยของบริษัทด้วย และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เมอร์ไลท์สต็อกด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอแก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ